สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารู้จักกับ ต้นไม้มงคลเรียกเงินเรียกลูกค้า ที่คนค้าขายห้ามพลาด ใครอยากให้ร้านค้าเฮงๆ ลูกค้าแน่นๆ หรือแม้แต่คนที่อยากเสริมโชคลาภหน้าบ้าน ต้องรู้จักต้นนี้เลยค่ะ ต้นนางกวัก ต้นไม้ชื่อมงคล ที่คนไทยนิยมปลูกกันมาหลายร้อยปี เพราะเชื่อว่าช่วยกวักเงินกวักทองเข้าบ้านไม่ขาดมือ ไปดูกันค่ะว่าทำไมต้นนางกวัก ถึงถูกยกให้เป็นต้นไม้เสริมดวงของคนทำมาค้าขาย ลักษณะต้นนางกวัก เป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็ก มีหัวอยู่ใต้ดิน ลำต้นไม่สูง ใบอวบหนาเป็นมัน สีเขียวสด รูปไข่รีหรือกลมมน ปลายใบเรียวแหลมนิดๆ ผิวใบดูฉ่ำน้ำ คล้ายต้นไม้ในกลุ่มอวบน้ำ ใบของต้นนางกวัก จะงอกขึ้นจากหัวใต้ดินเป็นช่อ มีความเงางามสะท้อนแสง ดูมีพลังชีวิต และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ใบอวบอิ่มเหมือนอุ้มทรัพย์ได้ ขนาดของต้นนางกวัก จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ทำให้ปลูกในกระถางได้ง่ายเคลื่อนย้ายสะดวก ดูแลง่ายและไม่กินพื้นที่ ด้านความเชื่อ ชื่อของต้นนี้ ก็บอกอยู่แล้วค่ะว่านางกวัก ซึ่งในความเชื่อของคนไทยนั้น มีนางกวักเป็นเทพีแห่งโชคลาภ โดยเฉพาะในเรื่องการเรียกลูกค้า เรียกเงินทองเข้าร้านค้า โบราณเชื่อว่า หากปลูกต้นนางกวักไว้หน้าร้าน จะช่วยกวักเรียกลูกค้าให้เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เหมาะสำหรับแม่ค้าพ่อค้า หรือเจ้าของกิจการทุกประเภท อีกความเชื่อคือ ถ้าดูแลต้นนางกวักให้เจริญเติบโตได้ดี ใบงามเขียวสด จะยิ่งเสริมพลังด้านโชคลาภเงินทอง และทำให้ชีวิตราบรื่นไม่ติดขัด นอกจากนี้ ยังมีบางท้องถิ่นที่บูชาต้นนางกวักเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยการจุดธูปบอกกล่าว ขอพรเพื่อให้ค้าขายดีอีกด้วยค่ะ ต้นนางกวักปลูกง่ายมากค่ะ เหมาะกับมือใหม่สุดๆ เพราะสามารถปลูกได้จากหัว หรือจะใช้ต้นเล็กๆที่ชำไว้แล้วก็ได้ วัสดุปลูก แนะนำให้ใช้ดินร่วนผสมกับใบไม้ผุ และรองก้นกระถางด้วยถ่านหรือหินภูเขาไฟเล็กๆ เพื่อให้ระบายน้ำได้ดี ไม่ต้องรดน้ำเยอะค่ะ รดประมาณ สองถึงสาม วันต่อครั้งก็พอ เพราะต้นนี้ไม่ชอบน้ำขัง แสงแดดควรเป็นแดดรำไร หรือวางในที่มีแสงผ่านถึงบ้างแต่ไม่จัดมาก จะช่วยให้ใบไม่ไหม้ แนะนำให้ปลูกลงกระถางปูน กระถางดินเผา หรือกระถางเซรามิก สีมงคล เช่น สีทอง สีแดง หรือสีเขียว เพื่อเสริมความเฮงและโชคลาภค่ะ วันปลูกที่เหมาะสม วันมงคลในการปลูกต้นนางกวัก คือวันพุธ หรือวันศุกร์ โดยเฉพาะวันศุกร์ เพราะเป็นวันที่เชื่อว่าดึงดูดเรื่อง การเงินความรัก และโชคลาภเข้ามาในชีวิต ควรปลูกในช่วงเช้า เวลาประมาณ เจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้า และที่สำคัญ แนะนำให้ปลูกด้วยจิตใจที่แจ่มใส ตั้งจิตอธิษฐานก่อนปลูก ขอให้ต้นไม้เจริญเติบโต และช่วยส่งเสริมด้านโชคลาภก็จะยิ่งดีค่ะ ต้นนางกวักเหมาะกับใครบ้าง คำตอบคือ เหมาะกับทุกคนที่ต้องการเสริมดวง โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับค้าขาย ธุรกิจบริการ ร้านอาหาร ร้านเสริมสวย ร้านกาแฟ และร้านค้าออนไลน์ นอกจากนี้ยังเหมาะกับคนที่ต้องการปลูกต้นไม้มงคล ไว้เสริมฮวงจุ้ยหน้าบ้าน หรือในห้องรับแขก เพราะให้ความรู้สึกสดชื่นสะอาดตา และช่วยให้บรรยากาศร่มเย็นด้วยค่ะ ไม่จำกัดเพศหรือวัย ใครก็ปลูกได้ และไม่ต้องมีสวนใหญ่ ก็สามารถปลูกไว้หน้าบ้าน หรือระเบียงได้อย่างสวยงาม ใครที่ยังไม่มี ต้นนางกวักไว้ที่บ้านหรือหน้าร้าน ลองหามาปลูกดูนะคะ ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภที่มีพลังในตัวเอง ปลูกไม่ยาก ดูแลง่าย และเชื่อว่าจะช่วยให้การเงินคล่องมือยิ่งขึ้น หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องด้วยนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สำหรับต้นไม้มงคลต้นต่อไปที่คุณควรรู้จัก ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ